เกมเตะบอลชนบอลนะครับจะให้น้องๆเตะลูกบอลไปชนกับลูกบอลอีกลูกหนึ่งนะครับ ถ้าใครทำได้นะครับก็จะได้เสื้อพี่หนึ่งวัชริกาไปนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโปสเตอร์ครับ
ยิงเลยครับผม ฮึบ โอ้ โห คนแรกนะครับผมแม่นมากครับผมรอรับเสื้อพี่หนึ่งได้เลยครับ เย้
ชื่อนัทครับ
น้องนัทจัดไปครับ
ผู้ต่อ
สวัสดีครับ ผมชื่อโปรแกรมครับ
น้องโปรแกรมครับจัดไปครับ
น้องปังปอนครับ
น้องปังปอนครับผมจัดไปครับ โอ้ย
น้องนภัสครับ
จัดไปครับ อุ้ย
ซันครับ
น้องซันครับจัดไปครับ
บัวละไอ้ซัน
ออกข้างไป
ชื่อคิวครับ
จัดไปครับ
คิวไปอยู่นั่นไปอยู่นั่นลองดี น้องมูยุนครับ
น้องหมูยุนจัดไปครับ โอ้ยเดียว
อ๋อหนูเหรอ
ชื่อน้องอะไรครับ
พลอยค่ะ
น้องพลอยจัดไปครับ ออกข้างไม่เป็นไรนั่งรอก่อน
ชื่อน้องพัดครับ
น้องพัด จัดไปครับ
พัดครับ พัด
ออกข้างไป
ชื่อดากอนครับ
จัดไปครับ ออกข้างไป
น้องโฟกัสครับ
จัดไปครับ
สิงโตครับ
จัดไปครับ
สิงโตน่ากลัวมากกว่า
ข้างไป
ชินครับ
จัดไปครับ อุ้ยนิดเดียว
พันค่ะ
น้องพันธุ์จัดไปครับ อุ้ยนิดเดียว ยินดีกับน้องคิวกับน้องโปสเตอร์ด้วยนะครับ รับเสื้อพี่หนึ่งวชิริกาไปแล้วผม เย้